ถ้าเอียบมาพี่มาพี่บ่ตายบ่ตายโอ้ยแบบงามแบบงามโอ้ยพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องจ้าแบบจังแบบจังหมานแล้วผู้ขามื้อนี้หมานคักหมานคักฟ้อนใส่เต้นใส่เลยพี่น้องจ้าเอ้าบ่าวจ้อยยาว
ครับ
จ้า
ยาวพี่น้องยาว
ยาวยาวพี่น้องยาวโอ้ยหาเลาะเก็บเห็ดขมมาตั้งดนสามสิพ่อพี่น้องจ้าอุ้ยสะอ่อนคักนะเบิ่งกันยาวไปพี่น้องมีแต่ตุ่มๆใหญ่ๆโอ้ยยุงก็หลาย
อะไร
อืมอืม
ขาบ่ยาวปานใดเนาะเพิ่นนี่เนาะ
เออแต่ว่าขาใหญ่อ้วนเนาะ
อืม
โอ้ยบ่แม่นข่อยเหยียบวะเนี่ย
โอ้ยหอยเหยียบหัวเปียเบิด
<laughs> เอ้ยบ่เห็นนี่แล้วฟางที่ละเห็นเห็ดเนาะแล่นต่ำโลดเตี่ยเห็นแต่ดอกบานเอ้
แต่มีแต่ขาหัวไปเลยหัวเสีย
ย บักหอยกินโอ
อู้ดอกใหญ่ให้ญ่ใหญ่ใหญ่
ย สุดยอด
อู้ย
อืม
พี่น้องเอ้ยหอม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 
อืมหอมห่วยๆเนาะกินไปนำก็หอมไปนำเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องจ้า
โอ้ยหักจัง
นี่มันงามมื้อนี้งามแฮงงามแฮงหมานคักเอ้ย
เฮ้ย
โอ้
พี่น้องเอ้ย
โพดโพดโพดอืมเอ
อืม้คักคัก
ยพี่น้องเบิ่งแหน่
นี่ก็คักยุ่งก็คักว่ะ
แบบงามจ้ายังเหลือตุ้มๆอีกพี่น้องจ้าทั้งพี่มายาวยาวบ่จ้อยจวดจวดให้พี่น้องเบิ่งยาวๆเลยมื้อนี้ โอ้ยยุงก็หลายคักเนาะ
อืมกับ
มื้อแลงเกิดอีกอยู่ได้นี่เนาะ
โปด
มื้อแลงก็สิโผล่อีกได้นี่
เก็บตกอันนี้อยู่แล้ว
นี่ระวังเด้อนี่ระวังดอก
เก็บตกได้เพราะได้ปนนี่ดอก
อืม นี่มันยังมีโผล่อยู่ อ้าวมาทางพี่พี่น้องดอกบานๆตุ้มๆก็มีจ้า โอ้ย คัน คันฝนบ่ตกนี่โอ้ยแต่มันสิงามจ้ะ อัน
ถือฝน
เมื่อคืนฝนตก
บดคืนเลย
อ่าตุ้มๆบัดนี้จ้างะ
ถือฝนบดคืน โอ้ยเท่าหาดอกตะกี้ตัว
ๆอืม
มอง
พี่น้องคันพี่น้องได้ติดตามไว้เนาะตาจอยแล้วมา แล้วว่าหาดอกก็เอาแล้วว่า นี่ล่ะพี่น้องมองหาดอกกันละ ที่เราเคยลงคลิปไป
เจ็บ แก่มือเลยหาดอก
แก้มือได้แล้วหมู่เพิ่นนำก้นมา โอ้ย สะออนคักจ้ะไปเอาตุ้มๆจ้าบัดนี้ หาดอกตุ้มมันสิมีบ่ โอ้ยมีอยู่พี่น้องดอกบักใหญ่สองดอก คือเห็นสองดอกเนาะคือมี บ่มีหมู่เนาะ โอ้ยงามงาม ไปเบิ่งสิลองเคลียร์เบิ่งหาตูมจ้าพี่น้อง ไอ้น้อให้มันหมานเด้อ มีตูมละบัดตูมหมดเท่านั้นบ่มันพอบานเนาะ
พอบานโพนเบิดเลย
พอดอกบานแล้วมัน มันสิบ่ค่อยเหลือตูม ตูมบ่หลาย มองนี่แล้วมีมีตูม เอาเอาซ้ำนี่ละพี่น้อง มื้อแลงจังสิมาเคลียร์ใหม่ แลงจังสิมาเบิ่งดอกตูมมันโผล่ อ่าไป นั่นจ้ะ เมื่อเบิ่งงัวเบิ่งควายจ้ะบัดนี้ อ่า งามงามเลยค่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งตูมทั้งบานบานอยู่แต่ว่ากับบานงะงะบานบ่ทันเฒ่า จังไดคลิปนี้กะลาไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะโชคหมานจ้าจังไดฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่บุญรอดกับบ่าวจอยเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ